สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับระดามาแชร์นะคะ วันนี้เรานำแนวทางฮานอยพิเศษ สูตรเลขกำลังวัน ประจำวันที่ 11 เมษายน 2563 มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ ฝากช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำด้วยนะคะ เราคำนวณจากสถิติที่ผ่านมา ตัวเลขอาจมีเข้าบ้าง หลุดบ้าง ก็ขออภัยด้วยค่ะ คำเตือน เราจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ เลขเด่นรอบนี้มี 9 4 เลขรองมี 8 เลขกำลังวันมี 9 8 4 7 คัดเลือกได้ตัวไหนบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ